คุณคะ การที่เราสามารถบริหารจัดการเวลาของเราได้ดีนั้นทำให้งานมีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และชีวิตก็มีความสุขตามมาอีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องขายไอเดียพอดแคสต์พอดแคสต์เพื่อการพัฒนาความคิดพิชิตเป้าหมายที่คุณต้องการค่ะ วันนี้ไอเดียมีวิธีการบริหารจัดการเวลามาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ เพื่อให้งานของคุณออกมามีประสิทธิภาพประสิทธิผล และทำให้คุณมีความสุขในการใช้ชีวิตอีกด้วยค่ะ มาฟัง 7 วิธีในการบริหารจัดการเวลา และทำให้คุณเนี่ยมีความสุขกับการทำงานกันอีกด้วยค่ะ วิธีที่ 1 ค่ะ จำแนกงาน หลักการนี้นะคะมาจากประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนที่ 34 ค่ะ นั่นก็คือคุณดไวท์ ดี ไอเซนฮาวร์ ซึ่งเขานะคะได้จำแนกงานตามความสำคัญของงานค่ะ โดยจำแนกงานออกเป็นงานสำคัญกับงานเร่งด่วน ซึ่งส่วนใหญ่เราอาจคิดว่างานทุกงานสำคัญและต้องทำทั้งหมด จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่เสมอไปค่ะ แท้จริงแล้วงานที่สำคัญกับงานที่เร่งด่วนมันคืออะไรใช่ไหมคะ งานที่สำคัญก็คืองานที่ทำแล้วมีผลต่อความสำเร็จหรือเป้าหมายที่ตั้งไว้ เป็นงานที่กระทบต่อระยะยาวหรือมีผลต่อภาพรวมค่ะ ส่วนงานที่เร่งด่วนก็คืองานที่ต้องการทำในขณะนั้น บางครั้งก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดค่ะ ดังนั้นนะคะให้เราจำแนกงานออกเป็น 4 อย่างด้วยกันค่ะ อย่างที่1นะคะก็คืองานที่สำคัญและเร่งด่วน ให้เรารีบทำงานนี้ก่อนเลยค่ะ และทำงานออกมาให้ดี ก็อย่างเช่นสรุปแผนการตลาดที่จะประชุมพรุ่งนี้ หรือว่าเตรียมสไลด์ประชุมพรุ่งนี้ อันนี้คืองานที่สำคัญและเร่งด่วนค่ะ อย่างที่2ก็คืองานที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน เป็นงานสำคัญที่ใช้เวลาทำและยังไม่มีกำหนดส่งที่ชัดเจน ยังไม่ใกล้กำหนดส่ง ให้เราค่ะวางแผนจัดสรรเวลาที่จะทำ เช่นงานวางกลยุทธ์ระยะยาว การออกกำลังกาย หรือว่าการพาครอบครัวไปทานอาหารนอกบ้าน หากเราบริหารเวลาให้กับงานเหล่านี้นะคะ ได้ไม่ดีเนี่ย มันจะกลายเป็นงานที่สำคัญและเร่งด่วนทันทีค่ะ เพราะฉะนั้นบริหารจัดการงานที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนให้ดีค่ะ อย่างที่3ก็คืองานที่สำคัญแต่เร่งด่วน เป็นงานควรให้เวลาลองจากงานที่2ข้อแรกที่บอกไปค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยอาจมอบหมายให้คนอื่นทำหรือว่าลดให้น้อยลง เช่น ตอบอีเมล จองตั๋วเครื่องบิน จ่ายค่าบัตรเครดิต หรือว่าการซักรีดเสื้อผ้าค่ะ มันเป็นงานที่ไม่สำคัญ แต่ว่าก็เหมือนจะเร่งด่วน อย่างที่4นะคะก็คืองานที่ไม่สำคัญและไม่เร่งด่วน ควรลดการทำงานประเภทนี้หรือว่าทำเมื่อมีเวลาว่างค่ะ เช่นเล่นอินเทอร์เน็ต ดูทีวี กินขนมขบเคี้ยวอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ให้คุณเนี่ยลองเขียนรายการงานที่คุณต้องทำทั้งหมดออกมาค่ะ แล้วลองมาจำแนกดูว่า มันเป็นแบบไหนจะได้มีแนวทางว่าเราควรจัดการกับงานเหล่านั้นอย่างไรค่ะ วิธีที่2ค่ะ ทำ to do list หรือว่าเขียนรายการที่ต้องทำ ให้เขียนรายการที่ต้องทำล่วงหน้าในตอนกลางคืนค่ะ เขียนออกมาให้หมด เขียนไปก่อนเลยค่ะ แล้วเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการนำ to do list เนี่ยแหละค่ะออกมาดู พร้อมกับจัดลำดับงานโดยจัดสรรเวลาให้กับงานที่สำคัญในช่วงแรกของวันค่ะ เพราะว่าช่วงแรกของวันสมองมีพลังงานมาก หลังจากได้พักมาตลอดทั้งคืน และพร้อมที่จะจดจ่อได้นานๆค่ะ แล้วคุณค่อยไล่เลียงไปว่าต้องทำอะไรต่อไปค่ะ วิธีที่3ค่ะ กำหนดเวลาในการเช็คอีเมลหรือว่าตอบแชท การกำหนดเวลาเช็คอีเมลหรือว่าตอบแชทนะคะ ควรทำเช่นทุกๆ 2-3 ชั่วโมง ค่อยเช็คอีเมลหรือว่าค่อยตอบแชท จัดสรรเวลาในการทำสิ่งเหล่านี้ให้อยู่ในช่วงบ่ายค่ะ แต่ก็มีข้อยกเว้นนะคะว่าถ้าเป็นอีเมลหรือว่าแชทที่มันสำคัญและเร่งด่วนมากจริงๆ ก็ต้องตอบแบบทันทีค่ะ ไม่ต้องรอให้ถึง 2-3 ชั่วโมงแล้วค่อยเช็คหรือว่าตอบค่ะ วิธีที่4 พิจารณางานแทรก หากมีงานเร่งด่วนแทรกเข้ามานะคะ ให้พิจารณาดูว่ามันเร่งด่วนจริงไหม สามารถมอบหมายให้ใครทำได้หรือเปล่า หรือว่ารอเวลาได้สักเท่าไหร่ รอได้ไหม เพื่อจัดสรรเวลาให้อยู่ภายในเวลาที่เราได้กำหนดที่เราได้จำแนกงานไปแล้วค่ะ วิธีที่5ค่ะ จัดสรรเวลาให้กับการพักบ้าง หลังจากที่เราตั้งหน้าตั้งตาทำงานกันอย่างเต็มที่แล้วนะคะ เมื่องานที่มันสำคัญเสร็จไปแล้วนั้น หรือว่าทุก 50 นาทีก็ได้ค่ะ ควรที่จะพักสายตาและพักสมองสัก 10 นาทีก็ยังดีค่ะ จะช่วยให้สมองได้พักและฟื้นตัว พร้อมที่จะจดจ่อกับการทำงานในรอบถัดไปค่ะ วิธีที่ 6 จัดสรรเวลาสำหรับพักผ่อนและออกกำลังกาย ร่างกายและสมองของเราก็ต้องการการพักผ่อนค่ะ ต้องการการดูแลเช่นกัน หากเราตั้งหน้าตั้งตาทำงานโดยไม่ดูแลร่างกายและสมองเลยนะคะ จะทำให้ร่างกายและสมองของเราไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ค่ะ การพักผ่อนจะช่วยให้เราได้ฟื้นตัว ส่วนการออกกำลังกายก็เป็นการช่วยให้เลือดสูบฉีดไปยังร่างกายและสมองได้ดีมากยิ่งขึ้น การออกกำลังกายนั้นนะคะ เป็นสิ่งสำคัญ แต่ไม่เร่งด่วนค่ะ แต่ว่าเราควรทำนะคะ แต่ถ้าปล่อยให้มันเป็นปัญหาเนี่ย มันจะกลายเป็นการรักษาโรคค่ะ ซึ่งสำคัญและเร่งด่วนเลยค่ะทีนี้คงไม่ดีแน่ๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมออกกำลังกายกันด้วยนะคะ วิธีที่ 7 ค่ะ ประเมินและปรับปรุงให้ดีขึ้น คุณต้องหมั่นจดตารางกิจกรรมและเวลาที่ใช้เพื่อประเมินและปรับปรุงให้ดีขึ้น จะได้มีเวลาสำหรับงานที่สำคัญเพิ่มขึ้นค่ะ และลดเวลาให้กับงานหรือสิ่งที่มันไม่สำคัญ ลองนำเทคนิควิธีการบริหารจัดการเวลาทั้ง 7 วิธีนี้ไปปรับใช้กันดูนะคะ จะได้มีเวลาทำงานให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น และมีเวลาสำหรับตนเองและครอบครัวอีกด้วยค่ะ ถ้าหากคุณผู้ฟังชอบ EP นี้หรือคิดว่ามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไอเดียด้วยนะคะ และถ้าคุณผู้ฟังต้องการที่จะแสดงความคิดเห็นไม่ว่าจะเป็นการติหรือว่าชม ก็สามารถพูดคุยผ่านคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ